ส่งไปชายแดนอยู่ ส่งไปช่วยชายแดนอยู่
ถ้วยถ้วยเราก็เป็นเหมือนเดิมนะครับงานวิสัยและสไตล์เราคือคือคือเราทำให้โกเจ๊งที่เสียงแก๊งต้องมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ไอตัวทำวุ่นวายก็น่าจะเป็นไอตุ้มนี่แหละ ทำออกมาแรงกว่าชาวบ้านน่ะฝากงานวันที่หนึ่งกุมภานะ Missile Harley Drag
ทุกกลุ่มนะครับ
ทุกกลุ่มเรียนเชิญนะครับ
What up, yo? <laughs> เชลชัวดูเด็ด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
I'm a rotation.
Oh shit. Tribal Click.
กลุ่มเจ็ดแฟนคลับ
Gun Craft.
สวัสดีครับ This is Mod in the house.
สถานที่แปลกๆนะพี่มัน
นี่วันนี้เรามาถ่ายนอกสถานที่ไง
ครับผม
มาถ่ายนี่เนี่ยมึงดูมึงดูเนี่ยวันนี้เราถ่ายพวก เลฟเฟอร์ เลฟเฟอร์สี่หนึ่ง นี่ แต่วันนี้เรามาถ่ายแบบริมถนนไงมาดูมาดู แต่เขาถ่ายอยู่เราต้องเงียบๆหน่อย
เป็นการถ่ายเกี่ยวกับอะไรพี่
อ้าวงานแข่งเราไงมิไซ แต่อันนี้เป็นแบบเราเป็นถ่ายแบบถ่ายโปรโมทงานอ่ะ
ครับผม
เออเราก็จะถ่าย อู่นู้นอู่นี้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม
เอ้าคือเขาเริ่มเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่
เราเราเรียกเขามาถ่าย คือวันนี้มันมันมาตรงกับที่ว่าเดี๋ยวกูต้องไลฟ์ไอ้นี่ไงไลฟ์เรื่องกฎ
ครับผม
เรื่องกฎเรื่องกติกาเรื่องรุ่นแข่ง รุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเวลาใครมีคำถามอะไรก็ให้เขาคอมเมนต์มาเราจะได้ตอบได้เลยอะไรอย่างงี้
ครับ
อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย ถ่ายชุดนี้เสร็จอะก็เราก็จะไปไลฟ์สดกันในในร้าน
แล้วแล้วแล้วตอนนี้คือ อ่า เรื่องกฎนี่เราเป๊ะของเรายังพี่
คือกูจะพูดว่าจริงๆพวกงานแข่งนะเว้ย กฎ เรื่องกฎกับเรื่องรุ่นเนี่ย มันเปลี่ยนกันตลอด คือมันมันมันก็คือประมาณนึงประมาณนึงมาประมาณใช่ไหมแต่ว่ารุ่นน่ะมึงจะแข่งสมมติมีมีสิบรุ่นรุ่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แข่งไปอีกสิบปีมันเป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะรถมันมีการพัฒนา
อ่าครับผม
เราก็ต้องมาดู คนส่วนใหญ่ เราพยายามจะให้มันเป็นกลางที่สุดแข่งให้มันเป็นธรรมที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม พยายามพยายามงานกูนะกูพยายามจะให้รถรถทริปอะ
ครับผม
รถที่ขับเดินทางกันทั่วไปเนี่ยเข้ามาแข่งได้
อ่าครับ
อ่านี่คือจุดประสงค์ของกู ที่กูต้องการจะให้คนมาเล่นที่คนคนคนเข้ามาเล่น Harley drag กันเยอะๆซึ่งคนรถเยอะๆมันก็จะเป็นรถ touring
ครับผม
อืมประมาณเนี้ย ก็พยายามจะเอารถหมอบรถแข่งอะไรเงี้ยแยกออกไป
อ่าครับผมให้ให้ให้มันชัดเจนหน่อยนะครับ
ให้มัน ให้มันชัดเจนใช่คือให้กฎมันให้คนอยากเล่นเล่นเข้ามาเล่นได้ง่ายอ่ะ
ครับผม
เออประมาณนี้ คืองาน Missile เนี่ยเป็นงานที่ ตั้งใจจะให้ทุกคน ที่ขี่ฮาร์เลย์อ่ะเข้ามาร่วมเล่นได้
ครับผม
พยายามจะมีรุ่นให้ให้ ง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องเป็นรถแข่งจ๋ามาแข่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเป็นรถที่ขับเดินทางทั่วไปนั่นแหละเข้ามาเล่นเข้ามาวิ่งกัน
ครับผม
ทุกท่านทุกกลุ่มนะเว้ยคือมันไม่ใช่งานกลุ่มส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นงานที่ผมเปิดกว้าง
ครับ
ทุกคนทุกกลุ่มเข้ามาเล่นกันได้
เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะพี่
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเราไลฟ์เรื่องเรื่องกฎเรื่องอะไรละเอียดละเอียดกันอีกทีนึง
ครับพี่
โอเควันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะเว้ย วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อากาศก็น่าจะดีด้วย
ก็
ประชุมตั้งแข่งกี่โมงครับจากบ้านมา
ประชุมแข่งสิบเอ็ดโมงครับ ประชุมแข่งสิบเอ็ดโมง เราก็จะเริ่มแข่งกันประมาณเที่ยงเป็นต้นไป
เอาพูดง่ายๆนะครับจะอธิบายเรื่องการเข้าประชุมนักแข่งของข้อดีของการประชุมนักแข่งนะครับ
ไม่ได้
คือการประชุมนักแข่งเนี่ยเขาเรียกว่าคือคนที่เข้าประชุมเนี่ยสมมติว่าวันนั้นมีข้อข้อเสียเปรียบได้เปรียบหรือว่าการประท้วงหรืออะไรเงี้ยส่วนจะให้เฉพาะคนที่เข้าประชุมนักแข่งได้มีโอกาสนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เข้าประชุมเนี่ยก็ไม่มีโอกาสประท้วงหรือว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่งานฮาร์เลย์นะครับเป็นงานพี่น้องอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องประท้วงหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็งานวิจัยเราส่วนใหญ่จะจัดงานค่อนข้างชัดเจนเราก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีเรื่องประท้วงอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมีนะครับ คนที่เข้าประชุมเท่านั้นถึงจะมีได้ได้สิทธิ์ในการประท้วงครับ
แล้วแล้วซ้อมเนี่ยต้องสมัครก่อนซ้อมไหม
สมัครดิ
สมัครก่อนถึงได้ซ้อมนะ
แต่เออมันจริงๆจริงๆก็ไม่ซีเรียสหรอกก็คือมามาก็คือ
เอายังไง
คือตอนเช้าเนี่ยมาเนี่ย มันก็เปิด track อยู่แล้วเข้าไปวิ่งได้เลยแต่แค่
อ่าฮะ
track อาจจะยังไม่ได้โค้ดไงใช่ไหม
ใช่
ประชุมเสร็จนี่คือ qualify เลยไม่เปิดซ้อมนะ
ใช่
ไม่ประชุมเสร็จก็ qualify เลยไม่ได้เปิดซ้อมอยู่
เปิดอีกทีไหม
qualify
แล้ว
เปิดเสร็จแล้ว qualify เลยนะประชุมเสร็จ
พอประชุมประชุมปุ๊บเราก็จะต้องมาโค้ด track ใช่ป่ะมาโค้ด track พอโค้ด track เสร็จเราก็เริ่ม qualify เลยเพราะฉะนั้นคนที่ซ้อมเนี่ยมาให้มาวิ่งได้ก่อนสิบเอ็ดโมงอะ มาลองรถอะมาถึงมาลองรถอะก่อนสิบเอ็ดโมงแต่ว่าผมไม่ได้โค้ด track ให้นะผมจะโค้ด track คือหลังจากประชุมนักแข่งรถหนึ่งคัน ลงรุ่นลงรุ่นหนึ่งใช่ไหมให้สมัครแค่สองเบอร์นะเว้ย
แค่นั้น
ไม่ใช่สมัครไปเรื่อยๆไม่เอานะเว้ย
เอาง่ายๆว่าสมัครปกติอ่ะหมื่นเบอร์แต่ถ้าอยากแก้มือหรือทำอะไร
ได้อีกแค่หนึ่งเบอร์
อ่ะง่ายๆเลยสมมุติว่ามารันเช้าไม่ทันมาสมัครตอนบ่าย
ประมาณนี้
สวัสดีครับพี่ปิ่น
สมัคร ตอนตอนรันสองครั้งแรกเนี่ยก็ได้แค่หนึ่ง
ใช่
พูดง่ายๆว่ารันบ่ายเนี่ยสมัครสองทีก็ได้แค่สองรันอ่ะ
ใช่
แต่ถ้ามาเช้าเนี่ยสมัครสองทีเนี่ยได้สี่รัน
ได้สี่รันอ่าหนึ่งคัน
สองพันอ่ะ
สองเบอร์ต่อหนึ่งรุ่นประมาณนี้
แต่จริงๆแล้วสมัครสองทีถ้ามาเช้าวิ่งได้สี่ที
ใช่
อ่ามาไวก็สมมติถ้ามาไวผมผมไม่รู้แหละผมสมัครสองเบอร์เลยทิ้งไว้เลยก็ผมก็ได้สี่รัน
อ่า
จบ
เฮ้ยสวัสดีเอ่อ
ประมาณนี้
Thunder Car Wash นะครับเดี๋ยวส่ง
อ่า
proposal ขอสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
อ่า อ๋อผมผมผม
นะ
ผม
Thunder Car Wash ครับเอ่อสปอนเซอร์สปอนเซอร์รายการเรามาตลอดนะครับ
ผมไม่ต้องครับ สวัสดีครับสปอนเซอร์ใหญ่
สวัสดี เราก็คุยกันว่าเราจะแก้กฎให้มันรัดกุม
อ่านได้หมดเลยนะครับ
ใช่
ให้มันให้มันรัดกุมให้กระชับได้ใช้ได้ทุกงานให้เหมือนกัน
ผมก็พยายามทำให้มันกระชับนะเว้ยเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยบางมันไม่มีรถลงผมก็พยายามเอารุ่นที่มันก็พยายามเอารุ่นที่มันรวมเนี่ยให้เวลามันใกล้เคียงกันนะนะ
แต่ว่าอนาคตถ้าเกิดมีรุ่นใหม่ๆมาเราก็ทำ
แต่ ถ้ารวมกันมาได้
เราเปิดให้
สักสี่คันห้าคันเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรุ่นให้เลย
น่าได้
เออ แต่ว่าถ้วยผมอาจจะให้ตามไปนะเพราะว่าผม
แต่ว่าถ้วยงานเราอะทำไปแล้ว
ทำไปแล้วแต่ทำทำเฉพาะรุ่นที่เราที่เรามีไง
มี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 ถ้วยไหมมีถ้วยไหมเอาถ้วยมาโชว์หน่อย
ยังไม่ได้เอามาเลย
มีรูปไหมขอ
เอาขนมาแล้วเมื่อเช้าแม่งลาดเลยระเบิดท้ายรถอ่ะตูมตามเลย
อ๋อ
อ๋อส่ง
เอา
ใหญ่เลย
ส่งไปชายแดนอยู่
ส่งไปไทยแดนอยู่
ส่งไปช่วยชายแดนอยู่
ถ้วยถ้วยเราก็เป็นเหมือนเดิมนะครับงานวิสัยก็สไตล์เราคือคือคือเราทำให้โกเจ๊งที่เสียงแก๊งต้องมาก่อนอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
เป็น
ถ้าพูดกันตรงๆเลย stage หนึ่ง stage สองอะอยากให้เจ้าของรถขี่เองหรือเพื่อนเจ้าของ
บ้านแล้วก็เจ้าของรถขี่เอง อ่าถูกต้อง
ใช่หรือคนในกลุ่ม
อะไรอย่างเงี้ย หรือคนในคลับ
คือคุณจะบอกให้นะคนขี่ฮาร์เลย์นะมันไม่มีหรอกไอไอหมวกกันน็อกสั้นๆแล้วไอเสื้อเดฟเดฟตัวบางๆอ่ะมันไม่มีหรอกทรงอย่างนั้น
ถุงมือถุงมือแมงมุมถุงมือแมงมุม
ใช่ไอทรงอย่างนั้นไม่มีหรอกมันก็มันดูกันออกอ่ะ
แล้วเอาเสื้อเข้าไหนได้ไหมพี่
มันก็มันดูออกไง
อ่า
มันดูออกไง
คือพูดง่ายๆเราก็เราก็ขอความร่วมมือตลอดว่า stage หนึ่ง stage สองเราขอให้เป็น
ใช่
สวัสดีครับพี่แป๊บสวัสดีครับพี่
คนในคลับหรือว่าเพื่อน
เอายังไงก็อย่าให้มันอย่าให้มันน่าเกลียดอ่ะ
สวัสดีครับพี่วี
อ่าใช่คือละงานฮาร์เลย์เนี่ยมันเป็นงานพี่น้องอยู่แล้วมันเป็นงานแก๊ง
เออ
พี่ครับพี่วีบอกว่าขอเลขบัญชีหน่อยจะโอนค่าสปอนเซอร์ผมจะลง
สเตอร์
stage หนึ่งเนี่ยรถผมเนี่ยต้องมีอะไรบ้างถ้าถ้าตรวจอ่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
เออ
stage หนึ่งทำทำได้แค่ท่อกับเกาะไอ้ท่อกับจูนกล่องครับ
ทำอะไรบ้าง
ท่อกองกล่อง
ใช่ครับ
เพราะของกล่องอ่ะแล้วผมแต่งฝาได้ปะล่ะ
แต่ฝาไม่ได้ครับ
อ่า
เฮ้ยเรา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 มีสองกล้อง
ตรวจนะครับ มีสองครับ
เรามีสองกล้อง
เดี๋ยวช้า
เอ้า มา stage ที่สอง stage ที่สองทำอะไรได้บ้างครับ
stage ที่สอง
ครับผม
ก็คือ ทำ cam ได้
อ่ะ
ทำเพิ่มมาทำ cam ได้เนี่ยคือมึงห้ามทำฝานะ
อ่ะ
ห้ามทำฝา ห้ามเปลี่ยนวาล์วห้ามก็คือห้ามยุ่งกับฝาเปลี่ยน cam ได้อย่างเดียว
เป็นน้ำมันน้ำมันปั๊มเดือดเดิม
stage สอง
ใช่ stage สอง
พูดง่ายๆว่าดูยังไง เราเอากล้องส่องเข้าไป
ใช่
อ่ะมีตัว
พูดง่ายๆว่าส่องส่องเข้าไป
เปิด กูเปิดลิ้นกูเปิดลิ้นวาล์วกล้องส่องเข้าไปดูว่ามีการปาดฝาไหมเปลี่ยนวาล์วมาไหมเปลี่ยนลูกมาไหมไม่ได้เลยนะ
เอากล้องส่อง
แล้วถ้าเกิดแบบ
ขัดขัดฝากูก็ไม่ให้นะบอกไว้ก่อนนะ
ขัดฝาก็ไม่ได้เพราะว่าไอเพชรเคยจะโกงแล้วพอมีเครื่องตรวจอย่างนี้ไอเพชรก็เลยโกงไม่ได้
ขัดฝาก็ปรับนะ ใช่กูก็เลยเลิกโกง
ต่อด้วยอะไรครับพี่
stage สาม
stage สามที่ทำอะไรได้บ้าง
stage สามเนี่ยสามสี่เนี่ยผมให้วิ่งด้วยกัน
เบียร์
เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะ
ตัวเบียร์สิงห์
สมมติ stage สองมี cam stage สามเนี่ย
กระดิ่งอ่ะไม่เกี่ยวไม่รู้
stage สามเนี่ยความจริงมันเป็น
กิ้งกิ้งอ่ะที่เรียกออโต้กดกิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
up ซีซี
ครับผม
ออโต้
up ซี ซี stage สี่เนี่ยมันคือ
นั้นก็มันไม่มีใครเอาไปไม่รู้เอาไปคน
ทำฝา แต่สองอันเนี้ย
พิมพ์ไปเลย
สมมติ
ส่วนมาก
รุ่นแข่งผมเนี่ยแม่งจะเป็น stage หนึ่ง stage สอง stage สามสี่เนี่ยผมมัดรวม
ครับผม
แล้ว stage สอง Pro อ่ะพี่มันคืออะไรสอง Pro อ่ะเออ
stage สอง Pro สอง Pro เนี่ยมันเป็นรุ่นพิเศษสำหรับไอ้พวกตัวโกงเมื่อก่อน
เฮ้ยเบาๆ
คือมันจะเป็นพวกไม่ up stage สองเสร็จ ไม่ up ซีซีปุ๊บแม่งไปทำฝาเลย
อ่า
ไปทำฝาเลยปุ๊บ แล้วแม่งบวกน้ำมันกัน บวกน้ำมันเสร็จมันกลายเป็นแบบไอ้ ไอ้รุ่นนี้เขาเรียกสอง Pro สอง Pro กฎคือผมจะส่อง ทำฝาได้ แต่ลูกสูบคุณต้องเดิม ซีซีคุณต้องเท่าเดิม
แต่ไม่ตรวจน้ำมัน
สอง Pro เนี่ย ที่บังคับเนี่ยคือ ทรงรถทิป เข้าใจป่ะคือมันจะเป็นบวกน้ำมันอะไรเหมือนเหมือนรถแข่งจริงอะแต่รถมึงเนี่ยทรงรถมึงเนี่ยจะเหมือนรถขี่ทั่วไปแฮนด์สูง
อืม
handlebar สูงไม่ใช่แฮนด์หมอบ
อ๋อ
พักทงพักเท้าเนี่ยต้องเป็น mid
อืม
mid ไม่ก็ forward แต่คือเป็นทรงหมอบไม่ได้
อ๋อ
อ่าอะไรประมาณนี้ นี่
แล้วยางก็ซิ่งได้
ยางซิ่งได้
โอเคน้ำมันซิ่งได้นะ
stage stage สามสี่กับสอง Pro เนี่ยมันเป็นยางซิ่งได้อยู่แล้วเพราะรถมันค่อนข้างแรงเราก็ต้องใช้ยางดีหน่อย
มันจะ save ตัวคุณด้วย
ใช่
ไม่ต้อง
อ่ะ
touring อ่ะรุ่น touring เนี่ยรู้สึกว่ามันต้องอะไรครับอุปกรณ์ คือ
touring ไฟหน้ากระเป๋า
อุปกรณ์ก็ต้องมีกระเป๋าต้องครบไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว
ไฟหน้ากระเป๋า
นะรุ่นเนี้ยรถคิงลงได้นะ
ใช่
อืม
เครื่องเสียงไม่ต้องมี
เครื่องเสียงไม่เกี่ยวไม่
เอาออกได้
ล้อเอาเลยก็ได้
เกี่ยวออก
บาง
ล้อ
ได้
บางชิ้นเอาออกได้ถูกไหม
เลยก็ได้แหกปากเอา
เอาออกได้
ที่เราเคยคุยกันพวกเรื่องหน้ากาก
ไฟลงไฟเลี้ยวคันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ขอมีไฟหน้าไฟหลัง
อ่า ก็คือมีโครงหน้ากาก
สำคัญสุดเลยอันนี้อันนี้สำคัญสุดนะพี่
อย่างรถที่มันไม่มีไง
อ่า
มันก็มีไฟหน้าอย่างเดียวก็วิ่งได้
เอามีกระเป๋า
ผมฝากหน่อย
วิ่งได้ รถไอ้รถ touring มันคือรถมีกระเป๋าโช้คคู่เอาตรงๆอะรุ่น Pro รุ่น Open เนี่ยผมบังคับถาดใต้เครื่อง Pro กับ Open น่ะที่มันเป็นรถหมอบแล้วรถแพงรถแรงแล้วอะเพราะว่าเพราะว่ามีถาดใต้ท้องคันไหนไม่มีถ้าทำ
อ่าผมจะผมจะผมจะอธิบาย
track กูเลอะกูปรับ
ไม่เดี๋ยวเพชรผมจะอธิบายให้ฟังเรื่องเรื่องถาดใต้ท้องนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรื่องเคลียร์
อืม
track เร็วนะครับ
ดังๆหน่อยมันให้ฟัง
อืม
มันมันไม่ได้เรื่องเคลียร์ track เราจริงๆแล้วเนี่ยคุณลองคิดนะเครื่องเครื่องแตกเครื่องมันแรงอ่ะมันพังง่ายมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุละน้ำมันแตกลงล้อหลังเนี่ยแม่งเรื่องใหญ่มากนึกออกไหมแต่ถ้ามีถาดปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจาก
มันช่วยได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่ safety เรื่องน้ำมันลงล้อหลังมันจะมันจะเบาลงไปแล้วก็มีความปลอดภัยกับนักแข่งเองนึกออกป่ะแล้วมันก็ดีกับการกับสนามด้วยซึ่งมันเป็นกฎกติกาสากลอยู่แล้วนึกออกป่ะ
ใช่
ปีนี้ไม่ลงนะ
เฉพาะเฉพาะรุ่นเฉพาะรุ่นโปรนะครับเฉพาะรุ่น
โจชิคาโน่ลงโจชิคาโน่
Pro กับ Open นะครับรุ่นรุ่นรุ่น stage ทั้งหลาย stage หนึ่งถึงสี่คือไม่ต้องมี
รุ่นแรกคือ bracket ยี่สิบอ่ะ
อ่ะ bracket ยี่สิบ bracket ยี่สิบเนี่ย
ค่าสมัครเท่าไหร่
สมัครเนี่ยห้าร้อย run ละห้าร้อยนะเว้ยเฉพาะ
มีถ้วยไหม
bracket มี
นี่
อ่ะ
bracket มีด้วยเฉพาะเฉพาะเฉพาะที่เป็น
มีถ้วยนะครับ
bracket เนี่ย run ละห้าร้อยแต่คุณสมัครกี่ run ก็ได้
เอา
รุ่น เอ็กซ์ อาร์ แอล ก็ไม่มีอะไรแล้ว stage ก็แบ่งเหมือนเดิม
X เอ็กซ์ อาร์ คือจริงๆทุกรุ่นน่ะผมต้องการจะให้มันเป็นรถไม่เกิน stage สี่ละ รุ่นนี้เพราะว่ารถมันรถมันไม่เยอะอะนะเอาตรงๆอะ เอ็กซ์ อาร์ แอล ก็คือวิ่งรวมเลยไม่มีอะไรครับห้ามห้ามรถหมอบห้ามรถโทโบมาเฉยๆเพราะถ้าเกิดเป็นพวกโทโบเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็น turbo supercharge เป็นไนตรัสเนี่ยมันจะเป็น
อ่ะ แต่ก็น้อย
stage ห้าแล้ว
วีลอด
อืม
วีลอด
ฮัลโหล
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
โอเค
วิไซเนี่ยแชร์
วันนี้ก็ให้ก็เฉพาะให้เฉพาะ V-Rod วิ่งไง
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันอันนี้มันอันนี้อันนี้อันนี้ฝากไว้เลย
ให้เฉพาะ V-Rod วิ่ง
เออเฟซบุ๊กอะแชร์หน่อยวิไซวิไซ
อันนี้อีรุ่นนี้เลยแม่งแม่งตึงจัด vintage and kick start
Vintage kickstart เนี่ย
ไม่ต้องคลิกไหม
ต้องคลิก
คลิกนะ
ต้องคลิกไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น chopper นี่คือรุ่น vintage
แล้วเครื่องเครื่องเครื่อง
เอาง่ายๆอ่ะตามที่เราคุยกันไว้เนี่ยสมมุติว่าเอ่อตอน
original
qualify เนี่ย ต้องเริ่มจากมาคลิกให้ดูทุกคัน
นอกแล้ว
ต้องดูก่อนแข่งไหมหรือว่าดูเฉพาะ qualify
เอา ก่อนก่อนเข้าเส้นคลิกทุกรอบง่ายดิใช่
คลิกทุกรอบ
แล้วเครื่องอ่ะวินเทจอ่ะเออ
ผมไม่ผมไม่ให้ผมไม่ให้พวก after market นะผมบอกก่อน
เฮ้ยแต่
ขอเป็นเครื่อง original
แต่ original ผมก็แรงกว่า after นะเว้ยพี่
ไม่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  นะ
อ๋อแล้วแล้วเครื่องอ่ะถ้าผมจะมาลงวินเทจที่สตาร์ทเนี่ยเครื่องมันตั้งแต่ปีไหนลงไปหรือขึ้นไปยังไงผมเนี่ย
ให้ Shovel ลงไป
โชเวลลงไปเนาะ
Shovel ลงไป
พื้นฐานเครื่องเดิมโรงงานนะ
เคสทั้งเสื้อทั้งฝาทั้งเคสแข็งอ่ะ original
ถ้า original แล้วผมเป็นเครื่องเดิม original แล้วผมซิ่งได้ไหม
ซิ่งได้ห้ามเปลี่ยนฝาห้ามเปลี่ยนเสื้อห้ามเปลี่ยนฝา
Chicano เนี่ยผมอ่ะสมมติผมซื้อผมซื้อปีใหม่เลย M แปด ผมทำ Chicano เออผมผมใส่แอสโซเข้า
มันเขียนไว้อยู่แล้วมันเขียนไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้นะ
ว่าเราไม่ให้ M แปด
โอเคเอาผมก็คุยก่อน
แต่ว่า
Chicano ทรงหมอบไม่ได้
ถ้าถ้า M แปด Chicano เนี่ย
แค่นี้พี่โค
แต่ Chicano เนี่ยรวมกันมาได้สี่ห้าคันน่ะกูเปิดให้เขา
พูดง่ายๆว่ารุ่นไหนที่เอารถมาสักสี่คันเนี่ยแล้วไม่มีรุ่นน่ะมาบอกเดี๋ยวเปิดให้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ขอแค่รวมกันมา
แต่ว่าเราถ้วยเราอ่ะเราทำให้แน่นอนเดี๋ยวส่งให้ทีหลัง
โอ้อันนี้ โอสคูหลังแข็ง
อ่ะ
เครื่องยังไงอะไรยังไงบ้าง
โอตคูหลังแข็ง ก็ เหมือนเดิมครับให้เครื่องเนี่ยถึง twin cam ห้าม M แปด
อ่า
ก็คือมันเป็นสองวาล์วนั่นแหละ
คือโอสคูเนี่ยเครื่องตั้งแต่
แต่รถรถมันจะต้องโอตคูคือรุ่นเนี้ยมันคือ chopper แหละ chopper ก็คือรถรถ custom หลังแข็งอะไรเงี้ยรถไม่มีโช้คหลังอ่ะ
เปิด อ่า อื
เลยลงรุ่นนี้
ม
Action ครับพี่
มาครับฝาก support เสื้อช่องหน่อยครับ นี่ครับ อึ๊บ นี่ครับ
สองลายนี้เลิกผลิตนะครับ
สองลายนี้ขายขายเท่าที่มีแล้วนะครับไม่ทำเพิ่มแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนโลโก้เป็นช่องเป็นอันนี้ครับ อันนี้เลนโกครับยังพอมี อึ๊บ อึ๊บ นี่ FXR ครับปีงู สองลายอมตะครับแซมกับพระแม่ ปึ๊บปึ๊บ สองลายนี้จะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับแขนยาวจะเป็นลายนี้แขนแขนลายที่แขนจะเหมือนกัน ฝาก support ช่องนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาครับ ขอบคุณครับ
ปีนี้เราเอา EVO Twin Cam มารวมกันเนาะ
ใช่
อ่าฮะอ่ะ
เพราะว่าจริงๆเล็กจาก record ที่ผมไปดูดูอ่ะ
เวลามันใกล้กัน
ไม่ไง
ไม่ใช่เวลาใกล้กันเรื่องนึงแล้ว EVO มีลงรุ่นนี้คันหนึ่งสองคัน twin cam รุ่นนี้ไม่มีลงอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
เอามาเลยเอามาเรามามา
รถมันน้อยอ่ะเอาตรงรถมันน้อยรถผมเลยเอามารวมกัน
แต่มามามันได้มันได้มันได้
ในจังหวะที่เขามีอยู่คันสองคันอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ Sportster
Sportster stage หนึ่ง ก็ใช้ กฎของ stage หนึ่ง
Sportster stage หนึ่งก็กฎของ stage หนึ่งแต่
ครับ
ไม่มีอะไรกฎ stage หนึ่งเลยก็คือมีมีท่อได้มีจูนได้
อ่า
ห้ามมี cam เฉยๆไอไอพวก
เอาไม่หายไปแล้ว
Sportster พวกอะไรพวกเนี้ย ถามว่ามี cam แล้วเป็นไงมี cam แล้วเวลามันจะโดด เวลามันจะหนีกว่าคันอื่นน่ะซึ่ง ถ้าตรวจแล้วเจอก็ เราต้องต้องโดนปรับนะต้องโดนปรับแพ้นะ
ปรับเงินใช่ไหม
ต้องยอมรับ
ใช่ปรับแพ้ใช่ปรับแพ้นะ Sportster มีสองรุ่นนะครับมี stage หนึ่งที่ให้วิ่งกับ stage สองถึงสี่นะครับ สองถึงสี่วิ่งรวมนะ
อ๋อสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับพี่จาก Injector Shop ครับขอเสียงปรบมือครับผมสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์มาครับสปอนเซอร์โอ้โห มีรางวัลนิดเดียว
นี่นะครับนี่นะครับ ใครที่มานะครับ
present หน่อย present หน่อย present หน่อย
ใครที่มานะครับไปที่พิษของ
Injector Shop
กิจอินเจคเตอร์ช็อปนะครับหัวฉี่นะครับนี่ครับเดินไปวัดพลังนะครับชกมวยเนี่ยอ่า
เอามีแค่ไฟหน้ากัน
อ๋อเขามีเครื่องวัดพลังหมัดมา
อ่า
พี่กิตถามว่างานงานมีวันที่เท่าไหร่ครับพี่กิ
เครื่องวัดพลังหมัด โอ้
วันที่หนึ่งครับ
ตพี่ไม่รู้จริงเหรอเนี่ยพี่
ไอ้กิจมึงจ่ายสปอนเซอร์มามึงไม่รู้วันเหรอ
เฮ้ยไม่เขา
วันที่หนึ่งวันหนึ่งกุมภาครับวันที่หนึ่งกุมภา
ไม่ไอไอกิจอะสำหรับพวกเราอะมันให้โดยไม่ต้องถาม
Lady Only stage หนึ่งก็ไม่มีอะไรอันนี้ผู้หญิงล้วนผมทำให้ให้แค่สองรุ่นนะครับรุ่นรุ่น stage หนึ่งกับ stage สองผู้หญิงผมไม่ได้เปิดรุ่น stage สามสี่ให้เขาลงถ้าคุณขับสามสี่อ่ะคุณไปแข่งกับผู้ชายได้เลย
ปรับสามารถสุดแล้วอ่า
ความสามารถเขาถึงแล้วแหละถ้าเกิดเขาจะวิ่งตรงนั้นอ่ะอันนี้ผมพยายามจะให้ ผู้หญิงแฟนๆหรืออะไรที่แบบ ชอบขับอ่ะที่มันไม่ต้องใช้มืออาชีพมากอะไรเงี้ยมาวิ่งกัน รุ่นสิบห้า
Touring EVO Twin Cam
ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็คือเป็นรถ touring ที่เป็นเครื่อง twin cam หรือเครื่อง EVO stage หนึ่งรุ่นหนึ่ง stage สองถึงสี่รุ่นหนึ่ง
ถ้าเป็นวิ่งก็กดเหมือนเดิมไฟหน้าไฟหลังกระเป๋าข้าง
ไฟหน้าไฟหลังกระเป๋าสำหรับ touring ใช่เพราะผมผมพยายามจะแยก
ครบนะครับ
touring กับ Dyna อะไรเงี้ยให้มันวิ่งแยกกัน ต่อไปรุ่น Fatty นะครับ Fatty ก็คือรุ่น น้ำหนัก ร้อยกิโล ร้อยกิโลคนขับร้อยกิโล ก็ อันนี้ เครื่องเนี่ย ผมให้ไม่เกิน stage สอง นะ
มันมากไปมันก็ไม่ปลอดภัยเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะผมไม่ให้รถแข่งรถหมอบมาวิ่งรุ่นนี้เอาง่ายๆก็คือเครื่องไม่เกิน stage สองแต่คุณจะเอารถตัวเองรถเพื่อนรถอะไรเงี้ยมาวิ่งก็ได้ เนี่ย Softail Softail เอ็ม แปด stage หนึ่งก็คืออย่างที่บอกรถ stage หนึ่งรถรถทิป รถทิปยังที่มันที่ยังไม่ได้แต่ง cam
ครับพี่
นะครับ stage สอง Pro เนี่ย จริงๆกฎแม่งเหมือนเอ็มแปด stage สองเนี่ยแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เอ็ม แปด stage สองเนี่ยแหละแต่ว่า เรา ให้ทำฝาได้
น้ำมัน
น้ำมันเปิด
แต่
แต่รถส่งรถทิป
แล้ว
ส่งรถทิปเนี่ยไหน
แต่ห้าม up ซีซีไง
ไอ้รถทิปเนี่ยผมว่ารู้แล้วเพราะว่าผมมาผมก็เพิ่งเข้าวงการฮาร์เลย์นะมาช่วยเพชรทำงานรถทิปเนี่ยอธิบายอีกทีเผื่อคนเขาดูเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ฮาร์เลย์เขาอยากจะเข้าเล่น
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่แฮนด์หมอบ
แน่
ไม่ใช่หมอบเรื่องนึง
อ่า
พักเท้าให้ถอยหลังสุดได้แค่ mid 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 คือกลางเครื่อง
กลาง
คือถอยมาหลัง swing arm ไม่ได้
อืม
อุ้ย
อุ้ยมีดาวห้าสิบดวงว่ะ
ที่เนี่ย
ดาวไปแล้ว
อ่ะโอ
เค
สวัสดีครับ
ที่เนี่ย
รุ่น senior คือรุ่น
คือยังไงครับ
รุ่นสูงอายุ
อุ้ยสูงอายุอายุเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าถือว่า
ขึ้นไป
เออใช่
ไม่สี่สิบห้านี่ทำไมถึงเป็น senior คืออายุเยอะแก่หรือทำไมทำไมต้องสี่สิบห้าด้วย
รุ่นรุ่นใหญ่ได้รุ่นรุ่นใหญ่
โอเคไม่เพราะรอบที่แล้ว
สี่สิบห้าเนี่ย
ไม่ไม่ถึง
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ <laughs> ไม่ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยรอบรอบที่แล้วเนี่ยไปงานคนอื่นแล้วเราก็บอกน้องผู้จัดกับพวกกันนี่แหละบอกเยี่ยมมึงบ้าเปล่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้เราเราเราแล้วแต่งานงานเขาอาจจะได้งานเขาอาจจะสี่สิบของผมเอาสี่สิบห้า
ไม่พูดง่ายๆว่างานเราผู้จัดแม่งอาวุโสไงเรารู้สึกว่าสี่สิบมันสะเทือนใจ
ใช่
รุ่น senior เนี่ยห้ามเครื่อง M แปด ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่ารถ คนแก่ก็ต้องขับรถแก่
ๆเอ้าแล้วผมเอ้าผมเป็น EVO อ่ะเครื่อง EVO แต่ผม stage สี่มาเลยอ่ะ
เรื่องของมึง
เอาได้
ได้ แต่รถทัวร์ touring M แปด เนี่ย ผมแยก gen หนึ่ง gen สองให้
อือฮึ
เพราะรถ touring เวลาเป็น gen gen หนึ่ง gen สองเวลามัน
แตกต่างกัน
เออแตกต่างเยอะก็เลยแยกให้แต่แต่เวลาเป็น Softail อ่ะ เท่าที่ผมดูอ่ะ Softail เนี่ย ว่าตอนเนี้ย Softail gen สองนะ เวลาไม่ยังสู้ gen หนึ่งไม่ได้เลย เฉพาะ Softail นะแต่พอเป็น touring อ่ะ touring gen สองเนี่ยแรงจริง
เพราะพี่ตุ้มเขา touring gen สอง
ไอตัวทำวุ่นวายก็น่าจะเป็นไอตุ้มนี่แหละ ทำออกมาแรงกว่าชาวบ้านอ่ะ
เต้บ้านสวนอภิชาติฟาร์มอะไรมาด้วยนะพี่
เออ
อ่า
เออ
มันมีมันมีเรา
ไม่เอาง่ายๆเออรอบนี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่เดี๋ยวน้องพูดเดี๋ยวเราจิ้มส่วนตัวไปดีกว่าเราจิ้มส่วนตัวไปดีกว่าพวกเนี้ย
มีมีมีอะไรตื่นเต้นให้
อ่า ก็ touring M แปด stage หนึ่งตามชื่อเลย M แปด stage สอง stage สาม สี่อันสามอันเนี้ยคือ gen หนึ่งนะ
ครับผม
เข้าใจไหมถ้า gen สองผมจะมีคำว่า gen สองเพิ่มเข้ามาด้วย
อือ
อ่ะ ก็วิ่งแยกหมด stage หนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่
ไปต่อครับรุ่น open
open สองวาล์ว
open คาร์บูเรเตอร์สองวาล์วเปิดหมดและต้องสองวาล์วเท่านั้น
ใช่ open open คาบูสองวาล์วคืออะไรคือ
ขอนิยามมาหน่อยพี่
คือรถฮาร์เลย์เนี่ยแม่งสองวาล์วมาหมดตลอดแหละจนถึงสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด
ครับผม
เอาง่ายๆ twin cam ลงมา ที่เป็นเครื่องคาบูนะ เครื่อง EVO เครื่อง Shovel เครื่อง twin cam ที่เป็นคาบูอ่ะ เป็นทรง open น่ะลงอันนี้
อือ
ใช่ไหม
อือ
คือไม่ใช่ M แปด อ่ะ M แปด มันไม่มีคาบูหรอกความจริงอ่ะแล้วก็
ไปต่อที่สามอ่ะ
สามเอ็ดคือ open สองวาล์ว
เปิดหมดและต้องมีสองวาล์วเท่านั้นรถคาบูสองวาล์วลงได้
open สอง ใช่ รถคาบูถ้าจะมาปีนอันนี้คือลงได้แต่ความจริงอ่ะรุ่นเนี้ยมันเป็นผมให้รถรถหัวฉีด
อืม
รถหัวฉีด
อืม
สองวาล์วลงอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคำนิยาม open นั่นคือมันเปิดหมดนะครับยางน้ำมันอะไรยืดเยืดยางได้หมดนะ
ใช่ เนี่ยแต่ open คาบูก็คือต้องเป็นรถคาบู
อ่าสมมติ
open สองวาล์วหัวฉีด
Open ก็คือ
เป็นสองวาล์ว
Open อ่ะ Open ก็คือ Open อ่ะนึกออกว่า Open ก็คือปลดหมดอยู่
ใช่
แต่ open อ่าพี่เขาแบ่งไว้นะคาบูสองวาล์วก็ต้องเป็นสองวาล์วนะครับ
แล้วคำจำกัดความอยู่แล้ว
ใช่
open สองวาล์ว อันนี้ก็เป็นสองวาล์วเหมือนกันไอ้อันนั้นเป็นคาบูอันนั้นเป็นหัวฉีด
ใช่
รุ่นสุดท้าย open unlimited ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมีอะไรใส่มาเลย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นรถปีศาจทั้งหลาย เตี้ยๆยาวๆก็จะเป็น
เครื่องยโมไอ
แล้วแชมป์ก็คือแชมป์
ใช่
อะไรมาจะแบบ
เก่าก็คือพี่ใหญ่มาตลอดกาล
ใช่ก็จะโทโบจะไม่โทโบจะอะไรยังไงก็ลงอันนี้หมด
พี่ ขอถามแล้วรุ่นเนี้ยเร็วสุดเท่าไหร่
แปดจุดเก้า
ใคร
แปดจุดเก้าที่เป็นที่
พี่ใหญ่
ใหญ่
เป็น record ในงานแข่งนะ
อ่าฮะ
ก็คืองานเรานะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก็ก็ถือว่าเร็วสุดประเทศไทย
ก็ใช่ไงก็คืองานเรา
ก็คืองานเราเนี่ยแหละ
ไม่ถึงทั้งปีที่เขาวิ่งมาก็
ไม่เราคุยได้นะ track เราดี
ใช่
เราโม้ได้ไหมคือ track เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเต็มที่ในการดูแล
คือเนี่ยปีไองานเนี้ยพี่ใหญ่ก็พยายามจะมาทำลายสถิติตัวเอง
ใช่
เปลี่ยนหัวแกยัดของไปเยอะมากนะ
ใช่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนทรงรถเยอะเหมือนกันเพราะว่าความจริงอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ตอนเขาวิ่ง แปดจุดเก้า อ่ะที่งานเราอ่ะ
เขายังไม่เหมือนไม่เต็ม
เขาเป็นเขาเป็นรถ
standard เครื่อง
รถ swing arm standard ที่เร็วที่สุดในเอเชียนะ
ใช่
แล้วเหมือนเกียร์ก็ยังเข้าไม่ค่อยสมบูรณ์
เครื่องเครื่องก็เป็นยังเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดป่ะ
ใช้เครื่องตัวเก่า
อันนั้นเครื่องตัวเก่า
เครื่องตัวเก่านี่เครื่องใหม่ละ
แต่ผมเห็นแป๊บๆในคลิปนั้นหนึ่งสามห้าเลยอะตอนแรก
อันนี้เครื่องใหม่แล้ว
เครื่องใหม่แล้วใช่
เครื่องใหม่แล้วแต่ว่ารถยาวกว่าเดิมแล้ว
แต่ผมไปดูในคลิปอเมริกานี่ไม่วิ่งยันเจ็ดแล้วนะ แต่นั้นเป็นเหมือนแบบยางนิ้วอะไรแบบ
อ่ะ
รอรถรอรอรถอะไรนะโค
หนึ่งเดือน
โอเค
ลีซีเซนเซน
นี่มันก็ไลฟ์ไลฟ์น่าจะแถลงการเกือบหมดทุกหมดทุกรุ่นแล้ว
วิ่งเจ็ดอ่ะ
ผมขอถามอย่างนึง
แล้วอะไรวะเคอะไรนะ
มีใครสงสัยข้องใจหรืออยากจะนำเสนอกฎหรืออะไรรุ่นอะไรเสนอมาได้เลยครับมีไหมครับ
คือคือแค่จะบอกว่าแบบไอไอไอ เรื่องรุ่นเรื่องกฎอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
มันต้องคอยอัปเดตตลอดแหละ
อ่าต้องคอยอัปเดต
ใช่คือมันมันมันไม่มีทางที่จะออกทีเดียวแล้วใช้ตลอดไปอ่ะคือแม่งต้องคอยอัปเดต
ไม่มีทางอยู่แล้ว
แต่แต่ผมว่าอย่างนี้ผม
เออถ้าใครดูย้อนหลังอะไรเงี้ย สงสัยอะไรก็ถามมาใน inbox ได้นะเดี๋ยวผมมาตอบ
อ่ะ ใครใครเข้ามาดูไลฟ์ไม่ทัน
เรื่องกฎเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใครดูไลฟ์ไม่ทันเปิดย้อนหลังดูสงสัยก็ยังเข้ามา inbox ถามได้นะครับผม
มาถามได้นะ เออ เออ
นะครับจองเต็นท์สั่งเสื้อ ก็ในเพจได้เลยผมบอกเลยว่าเสื้อมี
ใช่
limited ด้วยยังไม่เปิดขาย โอเคครับมีไหมครับมีใครสงสัยไหมเอ่ย
โอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยก็จะปิดได้แล้ว
แล้วก็ยังไงคนที่เข้ามาดูนะครับฝากแชร์ต่อไปด้วยนะครับที่คอมเมนต์อะไรเงี้ยก็ฝากแชร์ต่อไป
โอเคครับ อ๋อบอกแล้วก็คือว่าในงานเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้ขี่ฮาร์เลย์เนี่ยคุณก็มาดูได้
เอาง่ายๆครับก็คือคนไม่มีฮาร์เล
ดู
ก็เนี่ย
ย์อ่ะ
และเซียน
ดูดูดูอย่างดูอย่างเนี่ยเจ้าของคนจัดงานไม่มีฮาร์เลย์ก็ก็รถซิ่งอย่างเดียวก็ยังก็ยังจัด
ชอบ ไม่มีครับ โอ้ยแม่งขยี้กูกลางรายการเลยวะ
อืม
นี่ครับเขาไม่มีฮาร์เลย์เขามีความฝันว่าเขาจะเชื้อโรควิ่งแปดก็ก็ยัง
ถ้าปีนี้ว่าจะซื้อรถแพงๆสักคันถ้าปีนี้ไม่มีก็ปีหน้าก็ได้ครับ
ได้ อ่าถูกต้อง
ถ้าปีหน้าไม่มีก็อีกปีต่อไปครับเราจะซื้อให้ได้อะ
มาดูครับมามาอยากให้มาดูงานถ้าเรา
ก็คือเราสร้างแรงจูงใจอ่ะ
อ่าถ้าแรงบันดาลใจ
เราชอบอ่ะแต่เรายังไม่มีตังค์อ่ะมันแพง
มาดูในงานได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้แข่งมันมันก็สนุกนะมัน feel แบบมันมันได้นะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะมาแข่งมาดูเป็นคลับเป็นกลุ่ม
มาช่วยกันมาช่วยกันรันวงการ
อ่าเป็นงานเปิดครับจะยังไงมาได้หมดพาลูกพาหลานอะไรมาดูได้ครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มาช่วยกันรันวงการนะครับไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เอสเอสนะพี่
เอ็นเอส
หลังแข็ง
หลังแข็ง
นี่ลงรุ่นอะไรพี่
อย่างเงี้ยลงโอสคูได้นะ
ครับผม
เพราะโอสคูอ่ะ ผมผมผมรถหลังแข็งอ่ะผมก็จะให้เครื่องไปถึงเครื่องเครื่อง aftermarket ก็ลงรุ่นนี้แหละ
ครับผม
เออ อันนี้ลงลงได้
แม่งโคตรโหดเลย
แต่แต่รุ่นวินเทจอ่ะพอเป็น vintage kickstart อ่ะผมขอเป็นเครื่อง original
อันนี้มันหนักหนาสาหัสไปแล้วครับ
เอออย่างนี้มันอย่างนี้ไปวิ่งรวมกันกับกับ original อันนี้เหนื่อยไอไอไม่ใช่ original มันจะเหนื่อยไป
ตามไม่ทันเลย
ไม่ทันไม่ทัน อืม โอเคเนี่ยนะฝากงานด้วย ฝากงานวันที่หนึ่งกุมภานะ Missile Harley Drag
ทุกกลุ่มนะครับ
ทุกกลุ่มเรียนเชิญนะครับ
ไม่มีรถก็มาได้ครับ
จริงๆงานไอ Harley Drag เนี่ยนะ เราพยายาม run วงการมัน นะความจริงคนมันอาจจะ run ไม่เยอะหรอกแต่เราของเราเรามีพื้นฐานทางรถซิ่งมาประมาณหนึ่งเรามีเพื่อนที่ทำจัดงานแข่งรถซิ่งเออความจริงเคมีมันตรงกับกูเว้ย เราชอบฮาร์เลย์ใช่ไหมเราชอบฮาร์เลย์แล้วเราชอบเราชอบรถซิ่งด้วยแล้วเราเลยเอาฮาร์เลย์มาซิ่งเนี่ยมันเคมีมันค่อนข้างตรงกับพวกกลุ่มๆเพื่อนกู
ครับผม
เออเอามารวมกัน ก็ฝากด้วยฝากด้วยจะได้ run วงการไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ อี พี นี้ประมาณนี้นะพี่
โอเคสวัสดีครับ
ผมไปแล้ว เออเฮ้ยคนละวันพัน
นี่เวลาเคาะมันเคาะแบบนี้ไอ้สัตว์แล้วเคาะมันเคาะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้มึงไปเคาะอย่างงี้มันมันเงียบ
มือกูหนักว่ะ
นี่นี่นี่ทำงี้ทำงี้นี่โอ้ยอย่างงี้เต็มรัวไม่ได้เลยดิ
อันเดียวกัน
รัวไม่เป็นนะเดหนูนี่นี่มึงรัวงี้เออนี่มึงนี่รัวว้าวจะไปยุ่ง เฮ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่จบไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะเล่น
ไม่มีอะไรนะ